วิธีเชื่อมต่อหูฟัง JBL ของคุณกับคอมพิวเตอร์โดยใช้ Bluetooth หากต้องการเชื่อมต่อหูฟัง JBL เข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่าน Bluetooth คุณสามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นแรก ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเปิดใช้งาน Bluetooth บนคอมพิวเตอร์แล้ว จากนั้นให้เปิดรายการเมนู Bluetooth and Other Device Settings จากนั้นหน้าต่าง Pop-up จะเปิดขึ้นมา ให้คุณเปิด Bluetooth หากคุณยังไม่ได้เปิด เมื่อเปิดใช้งาน Bluetooth บนคอมพิวเตอร์ของคุณ ให้ตั้งค่าอุปกรณ์ JBL ของคุณเป็นโหมดจับคู่ Bluetooth ไฟ LED ที่กระพริบบนตัวหูฟังจะแสดงให้รู้ว่าอุปกรณ์ JBL ของคุณกำลังอยู่ในโหมดจับคู่อุปกรณ์ และชื่อรุ่นหูฟัง JBL ของคุณจะปรากฏเป็นตัวเลือกให้คุณเลือกในเมนู Bluetooth บนคอมพิวเตอร์ ขณะที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ คุณยังสามารถสลับการเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับโทรศัพท์ได้ตามปกติ หากคุณเคยทำการเชื่อมต่อ Bluetooth กับโทรศัพท์ของคุณแล้ว ให้ทำการแตะ1ครั้งตามด้วยการแตะครั้งที่ 2 ค้างไว้ 5 วินาที คุณจะได้รับการแจ้งเตือนด้วยเสียงว่าหูฟัง JBL ได้รับการจับคู่อุปกรณ์แล้ว จากนั้นหูฟังดังกล่าวจะไปปรากฏบนอุปกรณ์เครื่องที่ 2 ของคุณนั่นเอง